โอเคครับ วันนี้ มาดูคลิป ยามเย็นนะครับ ประมาณ ห้าโมงได้ ฝนตกใช้ได้เลย ต้องใส่เสื้อกันฝนครับเย็นนี้ ก็ตอนนี้กำลังผ่านได้ บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวครับ ถนน ดูสีถนนสิครับ น่ากลัวมาก น่าจะลื่นอยู่ แต่ก็เหมือนเดิมครับ รถเล็กไปได้เราไปได้ ตอนนี้ก็จะถึงห้าแยกลาดพร้าวแล้ว รถก็เริ่มมีการสะสมก็ต้อง ลัดเลาะ ครับ ตามมอเตอร์ไซค์ คันข้างหน้าไปครับ ถ้าเขาไปได้เราไปได้แน่นอน ฝนตกถนนลื่น ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ ถ้าไปไม่ได้ก็จอดครับ ถ้าพอไปได้ก็ ลองมุดดูครับ ถ้าเราขี่ด้วยความ มีความชำนาญมีความชินกับมิติรถแล้วยังไง ก็ไปได้ครับ ไม่มั่นใจก็ค่อยๆไปครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย ครับที่ห้าแยกลาดพร้าวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนวิภาวดีนะครับ ตรงนี้ก็แยกวัดใจเหมือนกัน รถจากทางขวาก็จะออกซ้าย รถที่มาจากถนนลาดพร้าวทางซ้ายก็จะออกขวา ครับ ต้องคอยดูรถทางซ้ายดีครับ โอเค ผ่านไปได้ ต่อไปก็จะเข้าถนนวิภาวดีครับ ผ่านหน้า โรงเรียนเซนต์จอห์นเดิมทางซ้าย โอเค อาจลืมแนะนำย้อนไปสักนิดนะครับ รถที่ผมกำลังขับ ขี่อยู่ตอนนี้นะครับ เป็นรถ Kawasaki Versys หกร้อยห้าสิบ ครับ เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เราก็ใช้กล้องในการบันทึกคือกล้อง ดี เจ ไอ Osmo Action ไฟว์ Pro ครับ ติดอยู่ที่ ใต้คางหมวกกันน็อกนะครับ สำหรับ ขณะที่กำลังบันทึกเทปอยู่เนี่ย ผมไม่ได้ใส่ เคส cover กันน้ำนะครับ ไม่ได้ใส่ อาจจะมีเสียง เสียงเครื่อง เสียงบรรยากาศที่อาจจะมี แปลกๆไปบ้างก็น่าจะเป็นจังหวะที่น้ำฝนเข้าไป คาอยู่บริเวณรูไมค์นะครับ ต้องขออภัยด้วย ครับแล้วก็เสียงที่ พูดอยู่นี้นะครับเป็นเสียงที่มาอัด มาพากย์ใส่ใส่ลงคลิปที่หลังนะครับไม่ได้พูดผ่านไมค์หรือว่า พูดหรือว่าเป็นเสียงขณะขับขี่โดยตรงนะครับ อนาคตก็อาจจะมี plan อาจจะลองซื้อไมค์ ไมค์ไร้สายครับของตัว ดี เจ ไอ เองมา มาลองใช้ดูนะครับ ต่อไปเดี๋ยวขอตัดไปช็อต รถติดๆเลยนะครับไปดูกันว่า ฝนตกรถติดตอนเย็นเนี่ยมุดเป็นยังไงบ้าง ครับตอนนี้ก็สุดถนนวิภาวดีแล้วครับตอนนี้กำลังจะ ถึงบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงครับเดี๋ยวเราจะ ต้องเลี้ยวซ้ายครับเพื่อเข้าถนน เพื่อจะไปถนนพระรามเก้าครับ ก็สามเหลี่ยมดินแดงก็จะมีไฟแดงตรงนี้นะครับ รถทางขวาก็จะต้องติดเพื่อรอสัญญาณไฟเขียวที่จะตรงหรือเลี้ยวขวาไปทางอนุสาวรีย์นะครับส่วนรถทางซ้าย มันผ่านตลอดแต่ว่าด้วยตอนนี้เป็นตอนเย็น นะครับแล้วก็ฝนตกด้วยทำให้ ท้ายมันสะสมนะมันล้นมานะครับจังหวะนี้ก็ รถที่มาทางตรงก็จะออกซ้ายนะครับ รถที่เลี้ยวซ้ายมาก็จะออกขวาก็ต้องคอย ลัดเลาะไปนิดนึง นะจังหวะนี้ก็พอผ่านไปได้แต่ว่าถ้าเจอรถ สูงสูงกระบะสองคันเทียบกันนี่ต้อง ดูดีๆครับค่อยๆมุด นะถ้าไปได้ก็ค่อยๆไปครับ ถ้าเป็นจังหวะรถยนต์รถเล็กก็ ไปได้สบายครับ ตรงจุดนี้ก็ระวังนิดนึงครับรถทางซ้ายที่ออกมาจากมิตรไมตรี ค่อยๆเลาะไปครับ ตรงนี้ก็ ติดนะฝนตก นะครับรถ พี่รถยนต์ก็ตีไฟขวาครับ จะเลี้ยวขวานั้นเขากินกินเลนมาเหยียบทับเส้นแล้วก็ไปลำบากนิดนึง ต้องค่อยๆไปค่อยๆไป นะถ้าเป็นจังหวะที่รถยนต์ซ้ายขวาเขาไม่เขาไม่ขับกิน มาทางเส้นเหยียบเส้นก็สบายครับ ผ่านไปได้สบาย โอเคเดี๋ยวเราก็จะขึ้น ขึ้นสะพานข้ามแยกนะครับสะพานข้ามแยกที่ข้ามแยกโบสถ์ แม่พระครับก็เหมือนกันครับว่าต้องระวังรถทางขวาเพราะว่ารถที่ขึ้นมาจากอุโมงค์ อุโมงค์ที่ข้ามแยกสามเหลี่ยมดินแดงครับเขาก็จะออกซ้ายกัน นะก็ต้องระวังให้ดี นะครับ ท้าย ก็สะสมอยู่ครับวันนี้ รถที่จะขึ้นสะพานอย่างว่าครับมันตอนเย็นแล้ววันนี้ฝนตกด้วย นะเดี๋ยวเราก็ต้อง ตีขวานะครับเตรียมเพื่อขึ้นสะพานข้ามแยกโบสถ์แม่พระ นะอย่าลืมนะครับ ดูกระจกมองข้างก่อนนะครับข้างหลังมีรถมาไหม โอ้จังหวะนี้ครับคอสะพาน นะมีน้ำขังสะสมนะครับ ค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะครับระวังลื่น พอผ่านจุดน้ำท่วมขังมาได้รถก็ ไหลนะครับคล่องนิดนึงนะเมื่อสักครู่รถอาจจะ ชะลอตัวจุดน้ำท่วมขังนะครับ นะโล่งๆแต่เราไม่ต้องรีบนะครับอันน่าน่ากลัวมากเลยครับพื้นถนนลื่นๆนี้ค่อยๆไป นะค่อยๆไป จังหวะนี้ก็เป็นทางลงแล้วเป็นจังหวะช่วงทางโค้งนะครับ มุมอับสายตานะครับ บางทีมาเร็วๆไม่เห็นว่าด้านล่างรถ ติดท้ายสะสมนะครับต้องระวังการเกิดอุบัติเหตุไปชนท้าย นะพอลงสะพานข้ามแยกโบสถ์แม่พระแล้วก็เดี๋ยวขึ้นอีกสะพานหนึ่งต่อเลยครับเป็น สะพานยกระดับ ที่ข้ามแยกอสมทแล้วก็เพื่อที่จะไปถนนรามคำแหงนะครับ เป็นทางโค้ง เล็กน้อยนะครับถนนลื่นถนนเปียก ค่อยๆไปนะครับ โอเคเป็นไปตามคาดนะครับก็ ท้ายสะสมยาวเหมือนเดิมเหมือนทุกวันครับสะพานนี้ช่วงเวลาเย็นๆนะครับรถก็จะ หนาแน่นนิดนึง นะครับ ค่อยๆลัดเลาะไปก็ตามรถ มอเตอร์ไซค์คันเล็กครับถ้าเขาไปได้ถ้าเขาผ่านได้ เราผ่านได้แน่นอนครับค่อยๆตามกันไป โอเคครับตอนนี้ก็ขับมาใกล้จะลง สะพานยกระดับแล้วครับกำลัง จะลงเพื่อ เข้าสู่ถนนพระรามเก้านะครับ อ๋อลืม ขอเล่าย้อนนิดนึงครับคลิปคลิปแรกคลิปที่แล้วมี น้องคอมเมนต์แนะนำเรื่องการเกลี่ยสีนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ทำการเกลี่ยสีเรียบร้อยนะครับทำในแอป ดี เจ ไอ Mimo ครับรู้สึกจะมี อ่าคือเหมือนมันเป็น ทำให้ออโต้นะครับกด กดปรับสีปุ๊บก็ ดูดีดูดูสด มีสีสันขึ้นเยอะครับขอบคุณน้องที่เขาเคยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้แก้ไข ให้เรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าสีสัน สำหรับในคลิปนี้จะถูกใจนะครับ ก็ตอนนี้ลงมาเข้าสู่ถนนพระรามเก้าแล้วครับ รถก็ติดเช่นเคยครับเพราะว่ามันเป็นขาออกกรุงเทพครับ เส้นนี้ก็มุ่ง ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นมอเตอร์เวย์ครับ โอเคคันหน้าเราเป็นรู้สึกจะเป็นพี่ฟอร์ซ่านะครับ จะลองตามพี่เขาไปดู โอเคเส้นนี้โล่งกว่าขอไปเส้นนี้ก่อนนะครับ ถ้าไปไม่ได้ก็จอดนะครับไม่ไม่ฝืน ยิ่งถนนลื่นๆเปียกๆนี้ก็ ต้องช้าๆเลยครับใช้ความ ระมัดระวังนะก่อนเปลี่ยน เส้นจราจร ก็ดูซ้ายดูขวาดีนะครับไม่ต้องรีบ ว่ารถค่อนข้างหนัก แล้วก็มันทัศนวิสัยไม่ดีด้วยครับฝนตกในคลิปนี้คือฝนตกตลอดนะครับ ผม ไม่ไม่ปกติเวลาขับรถในกรุงเทพ ค่อนข้างร้อนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบผมก็จะ เปิดชิลเพื่อให้เพื่อรับลมครับแต่ว่าฝนตกนี่ก็ เปิดไม่ได้เลยครับก็ปิดไว้ก็ทำให้ทัศนวิสัย อาจจะไม่คล่องอาจจะไม่ไม่ดีเท่าปกติครับ ก็ค่อยๆไป นะเหมือนเดิมครับตามรถรถเลยครับถ้าเขาไปได้เราไปได้ครับ ตามพี่คันหน้าเลยครับคอมุด ถ้าเจออย่างพี่ Fortuner อาจจะไปลำบากนิดนึงครับ ใจเย็นครับไม่ต้องรีบเพราะว่า กระจก มองข้างของรถเรามันจะไปเสมอกับรถเขานะครับพวกรถ เอส ยู วี ขับผ่าน จุดที่จะแยกขึ้นทางด่วนตรงเพื่อไปศรีนครินทร์นะครับ วิ่งส่วนใหญ่ผมจะวิ่งช่องเลนซ้ายนะครับผมว่ารู้สึกมัน มันน่าจะโฟลว์กว่า นะถ้าไปไม่ได้ก็ รอนะครับถ้าคิดว่าผ่านก็ค่อยๆ เลาะไปนะครับไม่ต้องรีบ ยังไงมันมีจังหวะให้เราไปได้อยู่แล้วครับ จังหวะในโล่งก็ โยกแซงนิดนึงครับ เป็นธรรมดาครับถนนเส้นนี้ตอนเย็นรถ แน่นอยู่แล้วครับ จุดนี้ผมชอบอยู่เลนซ้ายครับรู้สึกมันมันโฟลว์กว่า แล้วมันจะมีช่องเบี่ยงของบัสเลนมันก็บางทีก็ออกไป ได้มันโล่งอยู่ครับ เหมือนพี่มอเตอร์ไซค์คันซ้ายมันจะคู่ออกไปแล้ว อันนี้จะผมอยากลองลองมุดให้ดูว่ามันไปได้ Versys ขับขี่ในเมือง ถ้าเป็นรถยนต์สบายมากครับ ผ่านได้เลยถ้าเป็นรถกระบะหรือว่ารถ เอส ยู วี หรือรถใหญ่ต้อง ระวังนิดนึง ตามพี่รถเล็กไปครับถ้าเขาไปได้เราไปได้ครับ ครับตัดมาตอนนี้ผมก็อยู่บนสะพาน ยกระดับที่จะข้ามแยกรามคำแหงเพื่อ ไปลงถนนพระรามเก้าช่วง ต้นๆที่จะเข้าสู่มอเตอร์เวย์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโล่งแล้วครับ ทำความเร็วได้นิดนึง นะพอถึงช่วงนี้ก็จะต้องอยู่เลนขวาครับเพราะเราจะตรงเพราะว่าเลนซ้ายเนี่ยส่วนใหญ่ เพื่อนร่วมทางจะเบี่ยงซ้ายเพื่อลงถนนรามคำแหงนะครับ เราตรงไปก็อยู่เลนขวานะครับ ฝนยังคงลงเม็ดอยู่นะครับถนนก็ เห็นอย่างได้ชัดเลยว่ามันค่อนข้างลื่น ไม่ค่อยกล้าใช้ความเร็วเท่าไหร่ครับไม่ ขับอยู่ที่ประมาณเกียร์เกียร์สี่ไม่เกิน เกียร์ห้าความเร็วหกสิบเจ็ดสิบ นี่ก็เป็นทางลงก็ต้องระวังอีกนิดนึงครับลงมาแล้วก็ จะมีลักษณะคล้ายคอขวดนะครับรถที่มาซ้ายก็ชอบออกขวากัน เรามาจากสะพานก็ต้องระวังรถทางซ้ายนิดนึงครับจะมาเบียดเรา อ่าส่วนผมเมื่อลงมาแล้วเนี่ย เส้นนี้ผมว่ามอเตอร์ไซค์ออกซ้ายคล่องสุดครับ ต้องหาจังหวะ วิ่งเลาะซ้ายครับดีที่สุด โอเคครับจังหวะก่อนขึ้นสะพานข้ามคลองเล็กๆนี้ผมเตรียมออกซ้ายแล้ว จังหวะคอสะพานเหมือนเดิมครับน้ำท่วมขัง มีรถออกจากซอยด้วย ระวังนิดนึงครับ โอเคครับ จังหวะนี้ค่อนข้างโล่งครับ เดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะ ผ่านปั๊มปตทผ่านโฮมโปรพระรามเก้าแล้วผมก็จะเลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็จะจบการเดินทางของวันนี้ครับ ดูนาฬิกานิดนึง โอเคตรงนี้ก็รถเข้าออกเป็นประจำครับทางเข้าออกโฮมโปรก็ระวังนิดนึง ดูจากคลิปนะฝนยังลงเม็ดอย่างต่อเนื่องฮะ โอเคครับผมเต็มเลี้ยวซ้ายแล้ว โอเคครับผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับที่รับชมคลิปผมนะครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาด สามารถคอมเมนต์ได้ครับผมจะนำไป ปรับปรุงแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ ครับโทนสีภาพหรือว่า เสียงในการบันทึก ยังไงขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ